เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม สกาวาทีถามว่าบุคคลที่แปด มีศรัทธา แต่ไม่มีสัทธินทรีย์ ละถึง มีปัญญา แต่ไม่มีปัญญินทรีย์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งอนาคามิผล ละถึง บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งอรหัตผล มีปัญญา แต่ไม่มีปัญญินทรีย์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ สกาวาทีถามว่าบุคคลที่แปดไม่มีอินทรีย์ห้าหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นไฉน สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย เพราะความเต็มบริบูรณ์แห่งอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้แล จึงเป็นพระอรหันต์เพลากว่านั้น ก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เพลากว่านั้นก็เป็นพระอนาคามี เพลากว่านั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล เพลากว่านั้นก็เป็นพระสกทาคามี เพลากว่านั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล เพลากว่านั้นก็เป็นพระโสดาบัน เพลากว่านั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดแล ไม่มีอินทรีย์ห้าประการนี้เสียเลย โดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นคนภายนอก เป็นผู้ตั้งอยู่ในฝ่ายปุถุชน ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริง มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปดเป็นคนภายนอก เป็นผู้ตั้งอยู่ในฝ่ายปุถุชนหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ถ้าอย่างนั้น บุคคลที่แปดก็มีอินทรีย์ห้าน่ะสิ อัฏฐมกัสสะ อินทริยกถา จบ